Red flag สัญญาณอันตรายของผู้ชายที่สาวๆรับไม่ได้ มันน่าเกินไป ครับ นายทำอะไรอ่ะ
ฉันอะกลุ้มใจ
กุ้มใจ กุ้มใจหรือเปล่า
เออใช่กลุ้มใจนั่นแหละเออ
นายกุ้มใจเรื่องอะไรอ่ะ
ก็ฉันอะเกิดมาเป็นคนหล่อเกินไปอ่ะ เออพิมพ์เวลาเธอไปไหนมาไหนกับฉันนะไม่ต้องเกรงนะเพราะว่าจะมีสายตาของสาวๆอ่ะจับมองมาที่ฉันน่ะเพราะฉันอ่ะหล่อเกินไป
อ๋อ
แล้วก็เวลาไปไหนนะสาวๆจะกรี๊ดมาที่ฉันเลย
ทำไมอ่ะนายไปเหยียบเท้าเขาเหรอ
บ้าไม่ใช่เพราะฉันอะหล่อเกินไปอ่ะ
เออ
พิมพ์เธอดูตึงๆอ่ะแสบชอบฉันเหรอเธอจีบได้นะแต่เธอต้องเข้ามาในคิวก่อนอ่ะ
ไม่ แล้วคิวยาวไหมอ่ะ
500 กว่าคนได้อ่ะ
โอ้โห500 กว่าคนเลยเหรอ
อืม
นายเนี่ยมันน่ามากเลยเนาะ
เออก็ต้องอยู่แล้วทำเป็นธรรมดาคนอ่ะหล่อขนาดเนี้ยไม่มั่นหน้าได้ไง
โอเค มันหน้าต่อไปนะ
เฮ้ยกลุ้มใจโดดน้ำตายดีไหมเนี่ย
Red flag สัญญาณอันตรายของผู้ชายที่สาวๆรับไม่ได้ เอาแต่ใจตัวเอง
ไปดี
แป๊บนึง
เด็กๆกลางวันกินอะไร กินอะไรลูก
หนูเอาอะไรก็ได้ค่ะง่ายๆข้าวผัดก็ได้ค่ะ
เอาบะหมี่แล้วกันนะบะหมี่เกี๊ยวเหมือนเดิมครับอ่ะ
อ่ะมาหนีก็ได้ค่ะ
เอากะเพรา
กะเพราเหมือนเดิมโอเคได้
ไปทางนี้ดิพิมพ์
แป๊บนึงใจเย็นๆ
A few moments later.
ข้าวมาแล้วลูกอ่ะบะหมี่เกี๊ยวนะหมูแดงอ่ะนี่กะเพราหมูสับไข่ดา
ขอบคุณค่ะ
ป้ากวาง
ว อะไร
นี่อะไรอ่ะ
เอ้าก็กะเพราหมูสับไข่ดาวของโปรดครับไง
พ่อกวางผมไม่เอาพริก
อุ๊ยป้ากวางสั่งเขาแล้วนะว่าไม่ใส่พริกโอ้เขาใส่มานิดเดียวเองเดี๋ยวเคลียร์ออกเคลียร์ออกเคลียร์ออกเคลียร์
เกี่ยวก็ได้ไม่เป็นไร
ป้ากวางแต่มันยังเผ็ดอยู่นะ
ออกก็ได้ อุ๊ย
ไม่เป็นไรหรอกครับ
ครับไม่เป็นไรหรอกนิดๆหน่อยๆเพราะว่าป้ากวางเคยเห็นครับกินวิงแซ่บเผ็ดกว่านี้อีก
พิงแล้วนี่อะไรอ่ะ
เอ้าอันนี้ใบกะเพราไงลูกใบข้าวผัดกะเพราหมูก็ต้องใส่ใบกะเพราสิ
แต่ผมไม่ชอบกินกะเพรา
เอ้าครับนายอย่าเป็นเด็ก3 ขวบเอาแต่ใจตัวเองแบบนี้ได้ไหมเนี่ยนายก็เขี่ยเขี่ยออกสิอันไหนไม่กินก็เขี่ยออกแค่นั้นอย่าเรื่องเยอะดิ
นี่ จริงป้ากวางบอกแม่ค้าแล้วว่ากะเพราหมูไม่ใส่ใบกะเพราแม่ค้าแทบจะตะหลิวเคลี้ยงเลยบอกว่าขอใส่นิดนึงไม่งั้นมันจะเป็นข้าวผัดกะเพราได้ไงอ่ะเคลียร์
ก็มันจะมีกลิ่นที่ผมไม่ชอบอะมันกลิ่นบูดๆอ่ะ
กะเพรามันจะบูดได้ยังไงครับไม่อย่างนั้นครับก็ต้องสั่งหมูผัดซีอิ๊วแล้วไม่ใช่กะเพราเนี่ยอ่ะป้าเอาออกให้หมดแล้วไม่เหลือแล้วเนี่ยเอาออกไป
โอ้ยครับ
แต่มันยังมีกลิ่นบูดอยู่อ่ะ
มันไม่ใช่กลิ่นบูดครับนายอย่าเรื่องเยอะได้
กลิ่นกะเพรา
แล้วนี่อะไรเนี่ย
ไหม
เอ้าพิมพ์บอกเขาไปสินี่อะไร
ก็ไข่ดาวไง
ไข่ดาวมันต้องดิบๆกว่านี้หน่อยให้เจาะปุ๊บน้ำไหลเยิ้มเลย
โอ้ยครับ
นี่ครับอย่าเอาแต่ใจตัวเองนะกินแบบนี้ก็กินได้เนี่ยจริงๆแล้วตอนซื้อมันก็เป็นอย่างนั้นแหละแต่ว่ามันร้อนไงแล้วกว่าจะหิ้วกลับมาถึงบ้านมันก็เลยสุกหมด
สุก
กินเถอะนะอย่าเอาแต่ใจตัวเองนะ
ไม่เอาป้าก็ต้องเปลี่ยนให้ผม
ฮะให้ป้าเดินไปตลาดไปเปลี่ยนเหรอไม่ไหวอ่ะฮะ
แม่ไม่ต้องค่ะไม่ต้องไม่ต้อง
โอ้แม่ไปไม่ได้อะไร
ครับ นายอยากได้ไข่แดงแบบเจาะแล้วมีน้ำไหลเยิ้มใช่ไหม
ใช่
มีน้ำไหลเยิ้มเลยนะ
เออเยอะๆเลย
โอเค
A few moments later.
อ่ะไหนนายลองเจาะสิ
อ๋อจริงเหรอมันจะมีน้ำไหลเยอะเหรอ
มีไหนลองเจาะ
อ๋อ ไหนอะไม่เห็นจะมี
น้ำไหลเยิ้มเลยพี่ล่ะ <laughs> สมน้ำหน้าอยากเอาแต่ใจตัวเองดีนักว้าย
เอ้ ย
<laughs> Red flag สัญญาณอันตรายของผู้ชายที่สาวๆรับไม่ได้ ลามก เฮ้ยครับ
อืม
นี่ทำไมนายชอบมานอนตรงนี้เนี่ยใต้บันไดอ่ะ
ก็มันสบายอ่ะ
โอ๊ยไปนอนที่อื่นไปตรงนี้มันมืดๆมานอนทำไมใต้บันได
ไม่เอาตรงนี้มันสบาย
เออแล้วแต่ละกันแล้วแต่ละกัน นาชาเล่นอะไรเนี่ยหืม เฮ้ยครับ เฮ้ยครับนายแอบถ่ายกางเกงในนัชชาเหรอเฮ้ยไอ้ลามก เฮ้ยไอ้ครับไอ้ลามกนี่นายแอบถ่ายกางเกงนัชชาอย่างนี้ได้ยังไงฮะ
ไม่ได้แอบถ่าย
เอาทำอะไร
แอบถ่าย
Red flag สัญญาณอันตรายของผู้ชายที่สาวๆรับไม่ได้ มีอะไรไม่พูด
พิมพ์ คือว่า
มีอะไรงงงอยู่นั่นแหละเป็นไร
คือ
อะไรอ่ะทำไมนายดูกุ้มใจจัง
คือว่า
อ๋อ นายเลิกกับแฟนมาใช่ไหม
ไม่ใช่
จะขอยืมเงินใช่ไหม
ไม่ใช่
โอ้ถ้านายอึดอัดขนาดนี้ต้องเป็นเรื่องใหญ่มากแน่ๆเลยอ่ะนายโดนแม่ไล่ออกจากบ้านเหรอ
คือ ไม่ใช่คือ
เอเลี่ยนบุก
ไม่
โจรขึ้นบ้านนาย
ไม่ใช่
นายล้มละลาย
ไม่ใช่
น้ำท่วมโลกโลกระเบิด
ไม่ใช่
แล้วอะไรล่ะ
พิมพ์ยูแน่ใจใช่ไหมว่าพูดได้อะ
แน่ใจดิมีอะไรก็พูดมาเลยดิครับ
คือฉันอะ
เป็นอะไร
คือ ว่า
คืออะไร
ฉันปวดขี้
ฮะ ปวดขี้
เออ
โอ๊ยแล้วทำไมไม่พูดเรามา อ้ำอึ้งอยู่นั่นแหละ
เกรงใจอ่ะ
แหมอย่างนายนี่นะยังจะมาเกรงใจ กลิ่นมาแล้วเนี่ยไปเข้าน้ำเลยไปไป Red flag สัญญาณอันตรายของผู้ชายที่สาวๆรับไม่ได้ ปากหวานเกินไป อ้าวครับมาแล้วเหรอ
เออ
สวัสดี
พิมพ์ถึงเสื้อเธอวันนี้สวยมากเลยอ่ะ เออแต่ก็น่ารักด้วย
อ๋อพอดีว่าเพิ่งซื้อเสื้อมาใหม่วิตาถึงเนี้ยแพงนะเนี่ยตัวเนี้ย
อ้าวครับมาหาพี่เหรอ
อ้าว
เฮ้ยป้ากวาง
ฮะ
ป้ากวางวันนี้แต่งตัวสวยสวย
โอ้ยจริงเหรอนี่ธรรมดาแล้วนะนี่อยู่บ้านฉันอยู่บ้านนี่สวยเหรอแม่สวยเหรอวันนี้แม่สวยเหรอหัวก็แฉะๆนะเหรอ
ปกตินะแม่ ปกตินะแม่
เอ้ยปากหวานเฮ้ยแม่สวย
เออ ครับมาแล้วเหรอ
ทำอย่างนั้นชาววันนี้ดูสวยสวย
โอ้ยนัชชาก็สวยเหรอป้ากวางก็สวยเหรอโอ้ยปากหวาน
ไม่ใช่แล้ว นี่มันปากหวานเกินเหตุกันไปแล้วชมทุกคนเลย
เฮ้ยพี่โชคทำไมวันนี้แต่งตัวสวยสวย
เฮ้ยนี่มันไม่ใช่แล้ว
พี่โชคก็ยังสวยเลยเหรอเนี่ย
เออใช่วันเนี้ยทุกคนแต่งตัวสวยสวยนะจ๊ะก็น่ารักมากป้ากวางก็สวยสวย
โอ้โหครับแบบนี้มันไม่ใช่แล้วนัชชาก็แต่งอย่างนี้ทุกวันพี่โชคก็แต่งอย่างนี้ทุกวันนายยังชมสวยเลยแหมฉันก็อุตส่าห์ดีใจนึกว่านายชมเสื้อตัวใหม่แต่ดูสภาพแม่สิเป็นอย่างเงี้ยยังจะชมสวยอีก
เอ้ยก็ชมแม่สวยก็ดีแล้วนี่แม่นะ
อ๋อโหแบบเนี้ยมันเวอร์เกินหมาเดินผ่านหน้าบ้านยังชมหมาสวยเลยมั้ง
เฮ้ยหมาตัวนั้นโคตรสวย
ใช่
Red flag สัญญาณอันตรายของผู้ชายที่สาวๆรับไม่ได้แต่งตัวไม่มีสไตล์
น้องพิมพ์
คะ
พร้อมยังเดี๋ยวจะไปสยามอ่ะ
พร้อมแล้วค่ะไปชุดนี้ได้ไหมคะแม่
อุ๊ยไหนได้นี่โอ้โหไหนไหนดูดิ
เสื้อที่แม่สั่งมาให้นั่นแหละค่ะ
เสื้อตัวใหม่สีสวยมากเลยนี่ซินเทจตัวใหม่เนาะโอ้โหนี่ดีไซน์เก๋สีหวานหวานน่ารักจังเลยอ่ะได้เลย
ใช่ อ้าวครับ
พิมพ์ไปไหนอ่ะ
จะไปสยา
ไปสยาม
ม
เฮ้ยไปด้วยได้ไหม
เออไปดิไปเลย
ได้ ไปดิ
แต่เสื้ออย่างฉันน่ะไปได้เหรอ
ปะ
เออทำไมอ่ะ
ทำไมนาย
มันแบบไม่แต่งตัวไม่ค่อยพออ่ะ
อ๋อ
อ๋อ นายจะไปเปลี่ยนก่อนปะล่ะ
เออเราเปลี่ยนก็ได้ลูก
อ่า พิมพ์เธอจะไปชุดนั้นเหรอ
เออก็ไปชุดนี้ไงทำไม
พิมพ์อะไรเนี่ยแต่งตัวอะไรเนี่ยไม่มีสไตล์เลย
โหไม่มีสไตล์อะไรเนี่ยเสื้อสินเทจเขากำลังฮิตใช่ไหมแม่เออนายนั่นแหละไม่รู้เรื่อง
ใช่
โหทุเรศดูไอดูไอเดี๋ยวรอไอก่อน
เอาที่สบายใจ
เออ ก็ว่าสวยดี
โอ้แม่หนูไปเปลี่ยนเสื้อดีไหมอ่ะ
ทำไมไม่สวยแล้ว
ก็เขาบอกหนูแต่งตัวทุเรศอ่ะ
ไม่ทุเรศหรอก
หรอ
แล้วครับจะแต่งยังไงเนี่ย
แต่ครับลงมาจะต้องแต่งตัวหล่อมากเหมือนแบบศิลปิน GMM อย่างนี้แน่เลยอ่ะ
จริงเหรอ พี่พิม
ครับ ตื่นตื่นนี่เราอยู่ในโลกแห่งความฝันหรือเราตกนรกเนี่ย
เฮ้ยพิมพ์อะไรเนี่ยตะลึงในความเท่ของเราเหรอ
แม่หนูไม่ไปสยามแล้ว
ทำไมอ่ะ
หนูอายคนอื่นเขา
พิมพ์เดี๋ยวจะไปสยามด้วย
Red flag สัญญาณอันตรายของผู้ชายที่สาวๆรับไม่ได้ ด้อยค่าคนอื่น
อะไร
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
อะไร
จีจี
กลัวจีจีนะ
เอาก็จิ้งจกมันน่ากลัว
โอ้ยเป็นผู้หญิงนี่กลัวทุกอย่างเลยปะ
อะไรเวอร์เหอะไม่ได้กลัวทุกอย่างเหอะ
ฮะ เหรอเป็นผู้หญิงอ่ะวิ่งได้ปะล่ะเล่นกีฬาได้ปะล่ะ
ได้ ได้
นึกว่าวันๆเอาแต่กอดบาร์บี้ยิ้มไปยิ้มมา
โอ้โหครับนายเวอร์ปะเนี่ย
พิมพ์ฉันสงสารเธอจริงๆนะที่เธอกลับมาเป็นผู้หญิงอ่ะ
อ้าวแล้วทำไมต้องมาด้อยค่าผู้หญิงด้วยล่ะ
เอ้าก็จริงป่ะผู้หญิงทำอะไรก็ไม่เป็นอ่ะเดินออกไปอุ๊ยกลัวแดดตัวร้อนตัวดำอุ๊ยไปช้อปปิ้งถือแบกกระเป๋าอุ๊ยถือไม่ได้หนักเกินไปต้องให้ผู้ชายถือให้
แหมก็นายเป็นผู้ชายก็เสียสละให้ผู้หญิงหน่อยไหมล่ะ
เอ้าไม่ต้องพูดมากผู้ชายอ่ะแข็งแรงไม่กลัวอะไรอยู่แล้ว
แน่ใจนะไม่กลัว
เออแน่ใจ แมงสาบแมงสาบ
โหยผู้ชายแมนๆเลยกลัวแมงสาบโอ้ยว่าคนอื่นเขา Red flag สัญญาณอันตรายของผู้ชายที่สาวๆรับไม่ได้ ชอบชวนทะเลาะ อร่อยอ่ะ
เฮ้ยพิมพ์กินอะไรขอกินหน่อยดิ
กินคอนเน่อ่ะกินดิ
โหพิมพ์อะไรเนี่ยเธอเอาชิ้นใหญ่มากอ่ะ
อะไรนายก็หยิบเอาสิมันก็ค้าอยู่ในนี้นายก็เอาไปดิ
เนี่ยพิมพ์อยู่เอาเปรียบคนอื่นเนี่ย
เอาเปรียบอะไร
เนี่ย
คอนเน่นี่มันก็เท่ากันเนี่ย
ใหญ่มากเนี่ยเอาเปรียบคนอื่น
นายก็หยิบเอาสินายกิน
เนี่ยเอาเปรียบคนอื่น
อ่ะไปหมดทั้งถุงแล้วเอาไปหมดทั้งถุง
เนี่ยประชดประชดประชดเนี่ยประชดเนี่ยประชด
โอ้ยแล้วนายจะให้ฉันทำยังไงเล่า
เนี่ยเอาประชดเอาไปเลยเนี่ย
เอ้าอะไรของนาย
แล้ววันๆเธอแต่อะไรกรีดการ์ดผู้ชายติ่งอะไรเนี่ยฮะ
เฮ้ยนี่มันแค่เรื่องขนมนายไปใหญ่ขนาดนั้นทำไมล่ะ
กรีดการ์ดผู้ชายวันๆเอาแต่อะไรกรีดการ์ดกรีดการ์ดไร้สาระมาก
โหแหม กันด้านในนี่มีประโยชน์ตายแหละต่อตัวหมาเลียตูดไม่ถึงแล้วยังจะเอาเศษพลาสติกมาต่อเล่นของเล่นกันอีกโอ้โห
อ๋ออย่างนั้นก็มีประโยชน์มากกว่ากรีดการ์ด
อ๋อเหรอเหรอเหรอแหมแหมเสียเงินไปเท่าไหร่แล้วล่ะ
หมื่นเองเธอเสียไปเท่าไหร่แสนล้านบาทเหรอฮะ
โอ้โหนี่ก็เวอร์แล้วไม่แค่เรื่องขนมจะมาชวนทะเลาะทำไมเนี่ย
เอาต่อยเปล่าต่อยเปล่า
เอ้านายจะมาชวนจะทะเลาะทำไมเล่าเอ้ยไอ้ครับเอ้ยไอ้ครับเอ้ยไอ้ครับเอ้
เอา นี่แน่ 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 นี่
Red flag สัญญาณอันตรายของผู้ชายที่สาวๆรับไม่ได้ ตัวเหม็น เอ้า ฮัลโหลครับ ฮะ นี่นายอยู่ไหนเนี่ย เตะบอล เตะบอลอยู่เหรองั้นโอเคโอเค รีบมาแล้วกัน โอเคโอเคบ๊ายบาย เตะบอลอีกแล้ว นี่ก็เย็นแล้วนะเนี่ย เมื่อไหร่ครับจะมา อ้าว มาพอดีเลย ครับ เตะบอล ทำไมนายตัวเหม็นขนาดนี้เนี่ย
เหม็นอะไรหอมสไตล์
เหม็นมากครับเตะบอลเสร็จ
กลิ่นเต่าก็หอมหอม
เตะบอลเสร็จทำไมไม่รู้จักอาบน้ำก่อน
เอ้าก็ให้รีบมาไม่ใช่หรอ
มันเหม็น
เอ้าก็กินเยอะเป็นแบบนี้แหละดมดมดม
ครับออกไป ทำไมนายเป็นคนอย่างนี้เนี่ยอีไม่ชอบเลยผู้ชายตัวเหม็น
นี่นี่นี่
เอ้ยครับเหม็นมากนี่อย่างน้อยถ้านายจะไม่อาบน้ำมันก็เปลี่ยนเสื้อหน่อยก็ได้ไหมเสื้อตัวนี้มันเหม็น
เอาพูดเองนะ
เอ้ยไม่ใช่ตรงนี้ไม่ใช่ตรงนี้